REGISTA รายการที่จะนำเสนอข่าวสารวงการฟุตบอลรายวันให้คุณถึงหน้าจอ สำหรับวันนี้เราจะสรุปข่าวสารประจำวันที่ 7 มกราคม 2564 เดปายรับอยู่ช่วยลียงจนหมดสัญญา เมมฟิสเดปาย แนวรุกตัวเก่งชาวเนเธอร์แลนด์จากทัพโอลิมปิกลียง ออกมายอมรับว่าอาจค้าแข้งอยู่กับสโมสรไปจนสิ้นฤดูกาลนี้ แม้จะตกเป็นข่าวลือหนาหูเรื่องการย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาแต่เดปายก็ออกมายอมรับว่า อาจอยู่กับทีมไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งอาจจะเป็นตอนที่เขาหมดสัญญาพอดี นั่นทำให้การย้ายตัวครั้งต่อไปของเขา จะเป็นการย้ายตัวแบบฟรีนั่นเอง โดยเดปายได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมมีความสุขที่นี่ เรามีทีมที่ยอดเยี่ยม ผมชอบท่านประธานสโมสรจริงๆ เราจะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านประธานสโมสรและผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใน4ฤดูกาลที่ผ่านมา เรามาเดินหน้ากันต่อ และผมอาจอยู่ที่นี่จนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล โดยเดปายย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาร่วมทัพโอลิมปิกลียง ตั้งแต่ฤดูกาล 2016-2017 ในสนนราคา 16 ล้านยูโร และกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพลียง ปัจจุบันเดปายได้สวมปลอกแขนกัปตัน และล่าสุดเพิ่งทำ2ประตูช่วยให้ลียงเอาชนะล็อง 3-2 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ทำให้ปัจจุบันทีมรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางลีกเอิง โดยนำเปแอสเชอยู่ 3 คะแนน อาแจ็กสนฮัลแลยีนหอก อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมสโมสรดังจากประเทศเนเธอร์แลนด์ แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเซบาสเตียนฮัลแลกองหน้าค่าตัวแพงของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในราคา 22 ล้านปอนด์ ฮัลแลย้ายจากทัพ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังจากบุนเดสลีกาเข้าร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในซัมเมอร์ปี 2019 ด้วยค่าตัวสถิติสโมสร 45 ล้านปอนด์ แต่เขาไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งเหมือนสมัยค้าแข้งในเวทีบุนเดสลีกาออกมาได้ โดยเขาเพิ่งยิงให้เวสต์แฮมไป 14 ลูกจาก 53 แมตช์รวมทุกรายการเท่านั้น โดยดาวยิงวัย 26 ปี ไม่ใช่นักเตะที่ดาวิดมอยชอบใจมากนัก แต่เขามักจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง เพราะมิคาอิล อันโตนิโอ มีอาการบาดเจ็บนั่นเอง แต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถทำผลงานที่น่าประทับใจได้ โดยในปัจจุบันยังยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มา 4 นัดติด ส่วนฤดูกาลนี้เพิ่งกดไปได้แค่ 3 ลูกเพียงเท่านั้น ต้องมารอดูกันว่าอนาคตของเจ้าตัวจะได้อยู่พิสูจน์ตัวเองกับทีมต่อไป หรือจะย้าย เอเย่นโอซิลแถลงอนาคตนักเตะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สื่อทั้งในอังกฤษและตุรกีต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า เมซุตโอซิล เพลย์เมเกอร์คนเก่งจากทัพอาร์เซนอล ได้ตกลงเงื่อนไขสัญญา 3 ปีครึ่ง เพื่อย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ทีมดังจากลีกตุรกี ในช่วงเดือนมกราคมนี้เรียบร้อยแล้ว แต่กลับไม่มีการยืนยันใดๆอย่างเป็นทางการ จากทั้งสโมสรและตัวแทนของนักเตะ กระทั่งล่าสุด ดร.เออร์กุต โซกุต เอเย่นส่วนตัวของเมซุตโอซิล ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่าง ESPN ว่า <coughs> ผมยังไม่สามารถพูดคุยกับสโมสรอื่นได้โดยตรง เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่มืออาชีพเท่าไหร่ แต่โดยทั่วไปแล้ว เมื่อเหลือสัญญาอีก 6 เดือน มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรที่เราจะพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง และพยายามหาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเมซุตโอซิล บางทีเขาอาจจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปจนถึงซัมเมอร์ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในโลกฟุตบอล สิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เรากำลังพิจารณาตัวเลือกทั้งหมดในช่วงเดือนมกรานี้ รวมถึงช่วงซัมเมอร์ด้วย ถ้าเราต้องการย้ายออกในช่วงเดือนมกราผมก็จะคุยกับอาร์เซนอลก่อน แต่ถ้าเป็นในช่วงซัมเมอร์ก็ยังไม่จำเป็น ทางนี้อาจจะเกิดขึ้นในอีก 7-10 วันข้างหน้า ตอนนี้ตลาดนักเตะเปิดแล้ว และสิ่งต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ตัวแทนของโอซิลกล่าวไว้ ทั้งนี้นอกจากเฟเนบาเช่แล้ว ยังมีชื่อของ DC United ทีมดังจากเมเจอร์ลีกอเมริกา ที่พร้อมยื่นข้อเสนอแย่งตัวเมซุตโอซิล ไปร่วมทัพในตลาดช่วงมกราคมนี้ด้วยเช่นกัน บาร์ซ่าปล่อยอาเรยาเกมเปล บาร์เซโลนาสโมสรดังจากศึกลาลิกาสเปนบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวกาเลสอาเรยามิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสเปน ให้ย้ายไปร่วมทัพเกตาเฟ่ทีมคู่แข่งร่วมลีกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล กาเลสอาเรยาเป็นกองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์สูงวัย 23 ปี ถูกยกย่องว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับอินเนสตาตำนานของสโมสร โดยเชื่อว่าอนาคตเจ้าตัวจะสามารถขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทัพบาร์เซโลนา โดยปัจจุบันเจ้าตัวเพิ่งย้ายกลับมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวย้ายออกไปเล่นกับเรอัลเบติสในสัญญายืมตัว ทว่าก็เป็นอีกครั้งที่เขาไม่สามารถยืนตัวจริงในถิ่นคัมป์นูได้ โดยอาเรยาเพิ่งได้ลงสนามไปเพียง 5 นัดรวมทุกรายการ และเป็นตัวสำรองเสียซะส่วนใหญ่ ทำให้ทีมจำเป็นต้องปล่อยเขาไปยืมตัวอีกครั้งเพื่อเก็บประสบการณ์กับเกตาเฟ่จนจบฤดูกาลนี้ โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด ลิเวอร์พูลทุ่มค่าเหนื่อยล่าตัวอลาบา ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลล่าตัวดาวิดอลาบาปราการหลังจอมเก๋าวัย 28 ปี ที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้ อลาบาไม่ต่อสัญญากับทางทัพบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่แน่นอนแล้ว และลิเวอร์พูลก็กำลังต้องการเสริมเกมรับ จึงเตรียมยื่นค่าเหนื่อยให้กองหลังทีมชาติออสเตรียรายนี้ถึง 10 ล้านยูโรต่อปี หรือ 190,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือราวๆ 6.8 ล้านบาท เพื่อหวังให้อลาบาย้ายมาร่วมทีม ซึ่งนี่คงเป็นค่าเหนื่อยที่สูงสุดอันดับต้นๆของสโมสรแล้ว แต่ก็ต้องแย่งตัวนักเตะกับคู่แข่งอย่างเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปน และยูเวนตุสสโมสรดังจากเวทีกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี โดยเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะเป็นทีมเต็งที่จะได้เจ้าตัวไปเสริมทัพ หลังยื่นข้อเสนอสัญญา 4-5 ปีให้นักเตะพิจารณาเรียบร้อยแล้วสำหรับดาวิดอลาบา ลงสนามในสีเสื้อบาเยิร์นมิวนิกมาตั้งแต่ปี 2010 เป็นกำลังสำคัญในการพาบาเยิร์นมิวนิกกวาดแชมป์ต่างๆมากมาย ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 สมัย แชมป์บุนเดสลีกา 9 สมัย และแชมป์บอลถ้วยอีกกว่า 10 สมัย ลงเล่นไปทั้งสิ้น 405 นัดรวมทุกรายการ ทำไปได้ 32 ประตูกับอีก 49 แอสซิสต์ ถ้าชอบ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทุกวันทางช่อง REGISTA ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ